มาตอบคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีคนคอมเมนต์ว่า อย่างนี้ก็หมายถึงว่าถ้าเรามีความทุกข์เราต้องช่วยตัวเอง เขาไม่ต้องมาร่วมทุกข์กับเราใช่ไหมคะ ให้เราผจญความทุกข์คนเดียวงั้นเขาจะกลับมาทำไม ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่บอกว่าถ้าคุณไม่ต้องการเขาแล้วคู่ทวินเฟลมของคุณจะกลับมา ไม่ต้องการในที่นี้ก็คือ เหมือนณตอนเนี้ยเรามีความสุขมากๆ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องโหยหาเขาแล้ว ไม่มีอารมณ์ไม่มีอาการที่จะโหยหา แล้วเหมือนว่าถ้าไม่มีเขาเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ได้แบบเนี้ยค่ะ มันเลยเกิดอารมณ์ที่ว่าเขาจะมาหรือไม่มาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ไม่ได้สนใจแบบเนี้ยค่ะ เหมือนเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเขาแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมติเขาเข้ามาในชีวิตของเราจริงๆ ไม่ว่าเราจะมีทุกข์หรือว่ามีสุข เขาก็คอยอยู่เคียงข้างเราอยู่ดีอะค่ะ ในความหมายที่ว่าเราไม่ต้องการเขาแล้วเนี่ยก็คือแหละค่ะ อย่างที่บอกจริงๆแล้วในใจลึกๆของเราเราก็ยังรักเขายังคิดถึงเขาอยู่อะค่ะ แต่มันอาจจะน้อยลงว่าในแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรเรามีความสุขมากๆ อาจจะคิดคิดถึงเขาในช่วงเวลาที่เรานอนแต่ส่วนมากเวลาอื่นๆเราก็ใช้ชีวิตของเรามีความสุขเราก็ไม่ได้คิดถึงเขาแบบนี้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีเขาเราก็มีความสุขได้ หมายก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นทวินเฟลมอ่ะเราจะไม่คิดที่จะพึ่งพาอาศัยกันและกันเลยนะคะ ถ้าคุณตื่นรู้แล้ว เราจะไม่คิดในแนวที่ว่าอยากให้เขามาอยู่เคียงข้างเรา ให้เขามาดูแลเรา เราเป็นผู้หญิงเราไม่สามารถทำอะไรที่ผู้ชายทำได้ เราเป็นเพศที่อ่อนแออยากให้เขามาดูแลเรา เอาใจใส่เรา รักเรา แบบนี้ค่ะ เราจะไม่หวังในสิ่งนั้น พอเราตื่นรู้แล้ว เราจะสามารถใช้ชีวิตของเราได้ ในถ้าในช่วงที่ยังไม่เรายังไม่ตื่นรู้นะคะ เราจะคิดในแบบนี้ค่ะ ที่พูดไปเมื่อกี้ แต่ถ้าเราตื่นรู้ได้เมื่อไหร่นะคะ เราจะไม่หวังอะไรจากตัวเขาเลย ถ้าเขามาเราก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขา ทำภารกิจกับเขาแบบนี้ค่ะ แต่ในระหว่างที่คบกันมันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา แต่เขาก็คอยอยู่เคียงข้างเราเนี่ยค่ะ เขาไม่ไปไหนจากเราหรอก ต่างฝ่ายต่างก็รักกัน ถ้ามีปัญหาเข้ามาเราก็จะช่วยกันแก้ แต่ก่อนที่เราจะกลับมารียูเนียนกัน เราจะไม่คิดว่าในแนวที่ว่านะคะ เขาจะไม่คอยอยู่เคียงข้างเรา เวลาเรามีทุกข์ให้เราผจญอยู่กับปัญหาเพียงคนเดียวเหรอ แล้วถ้าอย่างนั้นเขาจะกลับมาทำไม เขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อคุณรักตัวเองเป็น สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง ถ้าปัญหาจริงๆอ่ะ ถ้าคุณตื่นรู้แล้วนะคะ ปัญหาอะไรที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะรู้สึกว่ามันไม่หนักหนาอะไรสำหรับคุณเลย คุณจะรู้สึกว่าปัญหาที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ในบางคนที่คนที่เขายังไม่ตื่นรู้นะคะ มันจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่มากๆอะค่ะสำหรับคนปกติมนุษย์โลกทั่วไปนะคะ แต่สำหรับคนที่ตื่นรู้ไม่จำเป็นต้องทวินเฟลมก็ได้ค่ะ ใครที่ตื่นรู้แล้วเขาจะเข้าใจเขาจะมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่าปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเพียงบททดสอบ มันเป็นอุปสรรคในชีวิตของทุกๆคนที่จะต้องเจอ แล้วเขาจะไปทุกข์กับมันทำไมแบบนี้ค่ะแต่ค่ะ ถ้าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่จมปักอยู่กับปัญหาใดๆ ที่ไม่คิดว่าถ้าเขาเข้ามาเขาจะต้องมาดูแลเรายังไงบ้างทำอะไรให้กับเรา ดูแลเอาใจใส่เรานอกใจเราไม่ทำให้เราเสียใจ อันนี้คุณยังตื่นรู้ คุณยังไม่ตื่นรู้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในช่วงตื่นรู้แล้วคุณจะเข้าใจในทุกสิ่งทุกคำพูดที่พูดมาในนี้เลยอะค่ะ ถ้าใครที่อยู่ในช่วงตื่นรู้แล้วนะคะ คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ คุณจะไม่ยอมแพ้แม้อุปสรรคใดๆเข้ามา คุณจะไม่สะทกสะท้านหรือเจ็บปวดทรมานกับสิ่งที่ หรือว่าปัญหาอุปสรรคใดๆเข้ามาในชีวิตของคุณเลย คุณจะรู้สึกว่ามันง่ายมากสำหรับคุณ ปัญหานี้เข้ามา คุณก็สามารถแก้ได้แบบนี้ค่ะ จะกลับกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้น คุณจะเชื่อตัวเองมากขึ้น เชื่อในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าเชื่อในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คุณจะตื่นรู้แล้ว คุณจะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรที่ควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อแบบนี้ค่ะ จริงๆในการใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ ถ้าเราตื่นรู้แล้ว เราจะไม่โหยหาไม่รู้สึก แทบจะไม่รู้สึกอะไรถึงเขาเลย ไม่ว่าแต่การรับพลังงานของกันและกันสื่อโทรจิตอะไรแบบนี้ยังมีอยู่นะคะ คุณจะต้องทำแบบนี้ จะต้องมีการสื่อถึงกันได้ตลอด ถึงคุณจะไม่นึกถึงเขา แต่ว่าถ้าการสื่อเข้ามาคุณก็จะรู้สึกเฉยๆ คุณก็รู้ว่า อ๋อ นี่คือพลังงานของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็จะปล่อยวางไปเลย คนที่ยังโฟกัสเขาอยู่ยังปล่อยวางไม่ได้ คุณก็จะ อ๋อ นี่พลังงานของเขา คุณก็จะรู้สึกว่า อ๋อ นี่แบบมันยังเป็นช่วงที่สนใจอยู่ แต่สำหรับคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ ไม่สนใจในสิ่งสิ่งนี้เลย แล้วเขาก็จะไปหาอะไรทำที่มีความสุขของเขาไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ คือคนที่ตื่นรู้แล้ว คือเขาจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่เขาจะมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่อะไรแบบนี้ค่ะ เขาไม่ค่อย เขาจะไม่ไปโฟกัสในจุดๆนั้นเลย